สวัสดีครับผมร้านเปอร์แอร์รถลำปางนะครับผม ซ่อมแอร์รถยนต์ครับ วันนี้จะมานำเสนอคอร์ส อสอนเป็นช่างแอร์นะครับ คอร์สสอนซ่อมแอร์รถยนต์นะครับผมก็จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็ จะมาดูรายละเอียดกันนะ ผมจะสอนตั้งแต่คุณ ยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับจนถึงสามารถเปิดร้านได้ นะครับแนวทางการเปิดร้านจนถึงการเปิดร้านแล้วก็ ดำรงชีพด้วยการเป็นช่างแอร์ได้ นะครับสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยตั้งแต่ ทฤษฎีหลักการนะครับการทำงานต่างๆของระบบแอร์รถยนต์การซ่อม ทุกอย่างนะครับเริ่มจากศูนย์แล้วก็ ไปจนถึงการ เปิดร้านอย่างไรนะครับ ก็เตรียมตัวยังไงเปิดร้านยังไงหาทำเลอะไรยังไงทำบัญชียังไงคิดเงินยังไงอ่าอย่างประมาณนี้นะครับก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ สอนจากประสบการณ์ที่เราได้เปิดร้านมานะครับผม ก็เริ่มจาก เหมือนที่ผมได้เริ่มเลยนะครับมีหัวข้ออ่าที่เราจะเรียนอยู่ อ่า หกเจ็ดหัวข้อหลักๆนะครับก็จะเป็นพวกทฤษฎีหลักการทำงานต่างๆนะครับอ่าทฤษฎีแล้วก็เป็นพวกหน้างานนะครับหน้างานก็จะเป็นแบบนี้ก็ แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นรถแต่ละรุ่นมีปัญหาอะไรบ้างอ่าการแกะยังไงอะไรยังไงก็จะมาคุยกันนะครับก็ อ่า อ่าเดี๋ยวผมจะพูด ถึงหัวข้อที่เราจะเรียนกันบ้างว่าในคอร์สนี้เริ่มจากไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย เราจะเรียนอะไรบ้างนะครับก็คือหนึ่งทฤษฎีเลยหลักการทำงานของระบบแอร์นะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับระบบไฟนะครับการทำงานเครื่องไม้เครื่องมือการวัดต่างๆนะครับ การอ่านเกจนะครับการ ว่าเวลาเราซ่อมแอร์เราจะต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างในการตรวจซ่อมมันนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าหน้างานก็อย่างเช่นการ ตรวจเช็คระบบแอร์นะครับการตรวจเช็ค ระบบแอร์ด้วยกลิ่นด้วยเกจวัดด้วยเสียงด้วยสายตาด้วยที่เรามองเห็นนะครับด้วยสัมผัสต่างๆแล้วก็ด้วยการวิเคราะห์ต่างๆนะครับการวิเคราะห์อาการเสียแล้วก็การ วิเคราะห์อาการเสียจากเกจนะครับผมแล้วก็การ ประเมินค่าซ่อมนะครับแล้วก็แนวทางการซ่อมอย่างเช่นว่า รถคันนี้มาด้วยอาการนี้ตรงนี้ตรงนี้มันเสียเราควรจะซ่อมยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างนี้นะครับแนวทางการนำเสนอลูกค้านะครับก็จะต้อง นำเสนอเป็นนะครับตีราคาเป็น นะถ้าลูกค้าถามว่า ซ่อมอย่างนี้งี้กี่บาทกี่บาทก็จะต้องตอบได้นะครับผม อ่าโอเค แล้วก็พูดถึงการซ่อมของอาการต่างๆนะครับอย่างเช่นการ ซ่อมคอมเพรสเซอร์การเปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับการเปลี่ยนคอยล์เย็นนะครับการเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ dryer ต่างๆการเปลี่ยนอะไรทุกทุกชิ้นในใน ระบบแอร์เนี่ยนะครับการยกระบบการแปลงระบบระหว่าง อ่า อาร์ สิบสอง เป็นหนึ่งสามสี่อะไรอย่างนี้นะครับก็ก็จะเป็นการพูดถึงการหน้างานล้วนๆเลยนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงการล้างแอร์นะครับล้างแอร์แบบถอดล้างแอร์แบบส่องกล้องนะครับใช้เครื่องยังไงใช้กล้องยังไงจะต้องทำยังไงข้อควรระวังอะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ อ่าแล้วก็หัวข้อ อื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นการ แนวทางการเปิดร้านนะครับ อ่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆควรจะมีอะไรบ้างนะครับ อ่ามีอะไรมีอะไรการซื้ออะไรอะไรยังไงนะครับแล้วก็ อ่า พวก เทคนิค ต่างๆอย่างเช่นการประเมินราคานะครับการคิดกำไรต้นทุนนะครับการซื้ออะไรการสต็อกอะไรนะครับการ อ่า อ่าเวลาทำงานการรับความเสี่ยงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ปัญหาต่างๆการทำบัญชีนะครับปัญหาการปัญหาที่เราจะเจอกับลูกค้าก็มีอะไรบ้างก็มีก็เป็นหัวข้อต่อไปนะครับแล้วก็ หัวข้อต่อไปก็อย่างเช่นการ เปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้แอร์อันนี้สำคัญค่อนข้างสำคัญนะครับเปลี่ยนตู้แอร์ของพวกรถวิรถรถโตโยต้าตระกูลโตโยต้านะครับวีโก้รีโววีออสอะไรต่างๆทำยังไงนะครับไฮลักอะไรอย่างงี้นะครับ อ่าแล้วก็พวกตระกูลฮอนด้าตระกูล อ่าอิซูซุตระกูลไททันอ่าตระกูลมิตซูนิสสันนะครับ แล้วก็ อ่าการรื้อตู้ของพวกรถรถเก่าจะทำยังไงอะไรยังไงแนวทางมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะเริ่มเรียนกันตั้งแต่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ก็จนถึง เปิดแอร์ได้เปิดร้านซ่อมแอร์รถได้เลยนะครับแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้ด้วยนะครับก็ให้คำปรึกษาตลอดนะครับก็ สนใจ นะครับ สนใจที่จะเรียนด้วยกันก็ไม่ยากครับแค่ add ไลน์มาเลยครับหรือว่าโทรมาที่ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า แปด ห้า เจ็ด สอง แปดนะครับศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า แปด ห้า เจ็ด สอง แปดนะครับท่านก็ซื้อวิดีโอของผม วิดีโอละ อ่าวิดีโอ วิดีโอละสามร้อยบาทครับผมเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ทางไลน์นะครับท่านก็สามารถดูได้นะครับเป็นวิดีโอนี้จะไม่ใช่วิดีโอที่ เป็นสาธารณะนะครับวิดีโอจะเป็นอ่าวิดีโอของคนที่ผมส่งให้เท่านั้นนะครับคุณก็ซื้อวิดีโอที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ตาม step เลยนะครับใน คอร์สเนี้ยอาจจะมีหลายวิดีโอนะครับมีเยอะค่อนข้างจะเยอะรายละเอียดมันเยอะนะครับก็ ก็ว่ากันไปวิดีโอที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับจนกว่าจะจบคอร์สนะครับโอเคครับผมสนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า แปด ห้า เจ็ด สอง แปด ครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า แปด ห้า เจ็ด สอง แปด หรือ add ไลน์ที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า แปด ห้า เจ็ด สอง แปด เบอร์เดียวกันนะครับโทรมาเลยครับผมแล้วก็ เฟซบุ๊กนะครับเปอร์แอร์รถนะครับเปอร์แอร์รถร้านอยู่จังหวัดลำปางนะครับเปิดมาสามปีแล้วก็ สอนโดยใช้ประสบการณ์ของผมเริ่มจากเปิดร้านแบบไม่มีอะไรเลยนะครับตัวเปล่าๆเลย ว่าเราจะเริ่มคิดยังไงเราจะทำอะไรยังไงนะครับสิ่งแรกที่เราจะเปิดร้านได้ก็คือหนึ่งเราต้องมีความรู้ก่อนนะครับอ่ามีความรู้ก่อนแล้วก็สองเราก็ นอกจากมีความรู้แล้วเราก็ต้องไปหาที่ที่เราจะเปิดได้แล้วนะครับโอเคครับผมก็ยังไงก็เจอกันครับขอบคุณมากครับ